ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาเล่น obby กับเพื่อนนะครับผม นี่เห็นไหมเพื่อน สิบเจ็ด y เนี่ยนะครับ ก็ เออ น่าจะเล่นไป สักพักหนึ่ง กระโดด อุ้ยตก เกือบตกนะครับ เห็นไหมอ้าวเพื่อนหาย เพื่อนหายไปไหน อ๋อ หาไม่เจอ อ๋อ นั่นไง นั่นไง เกือบตกไง โดด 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 ท่านผู้ชมก็น่าจะฟังเพลง การกระโดดไปนะครับผม
Niggas in my grill tryna phase me.
ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม